ต่อไปเชิญท่านปฏิพัฒน์สันติภาดาแล้วก็ตามด้วยท่านสุรทินพิจารณ์นะครับ ขอท่านสมาชิกได้ควบคุมเนื้อหาการที่จะอภิปรายให้อยู่ในกรอบเวลาด้วยนะครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมปดิพัทธ์ สันติภาดาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิษณุโลกเขต1พรรคก้าวไกลนะครับ ผมอยากจะขอบคุณทางกรรมาธิการนะครับที่ได้จัดทำรายงานที่เห็นไปด้วยความตั้งใจนะครับแล้วก็มีความละเอียดรอบคอบ และแน่นอนว่าพอเราพูดถึงการ แก้ไขปัญหาด้านการละเมิดสิทธิมนุษยชนนั้นผมก็เข้าใจดีครับว่าหลายหัวข้อก็คงมีเวลาในการศึกษาไม่พอแล้วก็มีเนื้อที่ไม่พอที่จะบรรจุภายในเล่มเดียวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามผมก็อยากจะขอเพิ่มเติมแล้วก็เน้นใน3ประเด็นด้วยกันซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์ต่อสภาแห่งนี้ ประการแรกครับก็คือในรายงานฉบับนี้ยังไม่ได้มีเรื่องของสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชนนะครับ เพราะว่าสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชนก็คือสิทธิเสรีภาพของประชาชนและเมื่อมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนบทบาทของสื่อมวลชนจะเข้ามามีบทบาทสำคัญมากที่สังคมจะรับรู้ข้อเท็จจริงนะครับ ท่านประธานครับผมอยากจะขอพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการสลายการชุมนุมแล้วก็ในกรณีที่เกิดพรกฉุกเฉินในสถานการณ์ร้ายแรงนะครับ ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้มีหนังสือให้ศาลพิจารณาสอบสวนและระงับการออกอากาศนะครับแล้วก็ระงับสื่อออนไลน์ นี่เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความตื่นตระหนกในวงการสื่อมวลชนนะครับเกิดคำถามในขั้นตอนทางกฎหมายและเกิดคำถามในสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชนซึ่งอาจจะขัดกับรัฐธรรมนูญ มีการจับกุมนักข่าวนะครับสำนักข่าวประชาไทยครับคุณกิตติพันธภาคเป็นการจับกุมโดยไม่แจ้งข้อกล่าวหามีการจับมัดมือไพ่หลังและมัดด้วยสายเคเบิลนานถึง6ชั่วโมงและมีความพยายามจะยึด memory card โดยที่ยังไม่แจ้งข้อกล่าวหา คุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ครับในขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่รายงานข่าวอยู่นั้นก็ถูกหมายเรียกนะครับว่าทำการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน แล้วก็มีตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบ4คนไปหาที่บ้านและพบกับคุณแม่วัย93ปีของเขา ท่านประธานครับสิ่งเหล่านี้กรรมาธิการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนเราพยายามอย่างยิ่งที่จะเชิญตำรวจนะครับมาให้ข้อเท็จจริงมาชี้แจงสิ่งที่เกิดขึ้นรวมถึงคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ท่านประธานทราบไหมครับว่าทั้งกสม.และกรรมาธิการของเรายังไม่ได้รับความร่วมมือจากตำรวจเลย ที่จะมาชี้แจง กรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรไม่มีเครื่องมือแล้วนะครับเพราะระบบคำสั่งเรียกเราใช้ไม่ได้ กรรมการสิทธิ์มีกฎหมายที่อยู่ในมือแต่ก็ยังไม่ได้ใช้ เราจึงเกิดคำถามขึ้นอย่างยิ่งว่าแล้วองค์กรอิสระอย่างกสม.หรือใครจะเป็นคนที่สามารถตรวจสอบอำนาจรัฐและเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนได้เมื่อมีการละเมิดสิทธิมนุษยชน นี่คือประการที่1นะครับสิทธิเสรีภาพของสื่อคือสิทธิเสรีภาพของประชาชน ประการที่2นะครับผมเห็นด้วยกับบทที่9ในเรื่องของหลักนิติธรรมและความเป็นอิสระของศาลนะครับผมเห็นด้วยกับกรรมาธิการเป็นอย่างยิ่งว่าความยุติธรรมเนี่ยเป็นรากฐานสำคัญของระบอบประชาธิปไตยและผมอยากจะเน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าหลักความเป็นอิสระของศาลนั้นไม่ได้มีเพื่อคุ้มครองศาลอย่างเดียวนะครับแต่ความเป็นอิสระของศาลนั้นความเป็นธรรมในการพิจารณาคดีนั้นเป็นการคุ้มครองประชาชน เราเห็นศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่มีคำถามเรื่องมากมายในเรื่องของความเป็นอิสระไม่ว่าจะเป็นที่มาที่มีการแต่งตั้งโดยคสช.และต่ออายุโดยคสช.สัดส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่งตั้งข้าราชการชั้นสูงเข้าไปและคำวินิจฉัยที่ตอนนี้นะครับคุณประยุทธ์ฝ่าด่านอรหันต์มากี่ด่านแล้วครับยังไม่เคยมีกรณีไหนผิดแม้แต่ครั้งเดียว รัฐมนตรีคสช.ในปี 2561 นะครับ ที่ถือหุ้นในสัมปทานของรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นปูนซีเมนต์ไทยปตท.หรือ PTT Global นะครับรอดจากคำสั่งจากการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญทั้งสิ้น ปี 62 นะครับไม่รับคำร้องในกรณีที่คุณประยุทธ์ถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบนะครับและมีการวินิจฉัยว่าคุณประยุทธ์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐสสรัฐบาล 32 คนที่ถือหุ้นสื่อรอดทั้งหมดแต่ฝ่ายค้าน 2 คนถูกตัดสินนะครับคือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและคุณธันวารินทร์ ท่านประธานครับและล่าสุด 15 นาฬิกานี้นะครับสร้างความโกรธแค้นไปทั่วประเทศคือคุณประยุทธ์ที่อาศัยอยู่ในบ้านพักทหารนั้นศาลวินิจฉัยว่าไม่เป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ ท่านประธานครับ ผมอยากถามกรรมาธิการว่าทำไมไม่มีข้อสังเกตในเรื่องเหล่านี้ ในเรื่องความเป็นอิสระของศาลอยู่ในรายงานกรรมาธิการผมคงไม่ได้ก้าวล่วงนะครับในเรื่องของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแต่ถ้าเราไม่ตั้งคำถามเลยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นซ้ำๆแบบนี้ ผมก็คิดว่าเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนถ้าประชาชนไม่เชื่อใจถ้าประชาชนไม่สามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้อย่างเสมอภาคต่อหน้ากฎหมาย เรื่องของสิทธิมนุษยชนของประเทศนี้ไม่มีทางที่จะแก้ไขได้นะครับ และผมอยากจะตั้งคำถามถึงกรรมาธิการที่ นำเสนอถึงเรื่องของความเป็นอิสระของศาลนะครับในเมื่อเราชัดเจนแล้วว่าที่มาของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระไม่เป็นประชาธิปไตยไม่ยึดโยงกับประชาชน แต่ทำไมยังปล่อยให้สภาของเราคว่ำ ร่างของไอลอนะครับที่จะทำให้เรามีที่มาขององค์กรอิสระและศาลใหม่อันนี้ผมก็ค่อนข้างผิดหวังนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับผมขอต่อเนื่องจากที่ท่านรังสิมันต์ได้อภิปรายนะครับ ในรายงานฉบับนี้พูดถึงกฎหมายหลายตัวนะครับพรบคอมพิวเตอร์มาตราที่116นะครับ แต่วันนี้เนี่ยถ้าเราจะมีอะไรที่เป็น SLAPP law นะครับ กฎหมายที่ปิดปากประชาชนได้เข้มข้นที่สุดน่าหวาดกลัวที่สุดอันหนึ่ง ก็คือมาตราที่112ซึ่งตอนนี้ผู้ชุมนุมนะครับแกนนำโดนไปแล้วทั้งหมด12คน ผมคงไม่ลงรายละเอียดนะครับเพราะเรายังมีพื้นที่ปลอดภัยในการคุยเรื่องนี้และเราต้องการที่จะคุยกันในรายละเอียดอีกนาน แต่ผมอยากจะบอกว่ากฎหมายฉบับนี้ตลอดมาเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่ามีปัญหาในเรื่องของหลักการ ที่แม้แต่ นักวิชาการหลายท่านก็ยังบอกว่าสมควรที่ต้องกลายเป็นกฎหมายแพ่งเท่านั้นและไม่ควรจะมีโทษที่รุนแรงขนาดนี้ และไม่ควรจะอยู่ในหมวดของความมั่นคงด้วย เนื้อหามีการตีความอย่างกว้างนะครับทำให้ง่ายเหลือเกินที่จะกลายเป็นเครื่องมือในการใช้ทำร้ายหรือว่าปิดปากผู้เห็นต่างทางการเมืองและแน่นอนคือเรื่องของการบังคับใช้ครับ ท่านประธานครับ3เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากจะ ฟังความคิดเห็นของกรรมาธิการหรือสามารถเพิ่มเติมลงไปในรายงานของกรรมาธิการได้นะครับเพราะว่าสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชนจะสามารถทำให้การป้องกันการคุกคามนักเคลื่อนไหว แล้วก็การรายงานข้อเท็จจริงนั้นสามารถมีการพัฒนาและทำให้สถานการณ์นั้นดีขึ้นได้ รวมถึงถ้าตอนนี้เรายังไม่สามารถให้หลักนิติธรรมนิติรัฐที่เกิดขึ้นได้นะครับเราก็จะเกิดกรณีการอุ้มหายไม่รู้จบการลอยนวลของผู้คนที่ทำผิดและละเมิดสิทธิมนุษยชนก็จะไม่มีการจัดการและบทเรียนที่คนไทยรู้ซ้ำๆซากๆก็คือ การที่เคารพสิทธิมนุษยชนในประเทศนี้ไม่มีจริงนะครับขอบคุณครับ